แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อจ่อยเด้อท่านผู้ชม รัฐบาลไทยของพ่อจ่อยอยากจะบอกว่าแม่นมากๆเลยเด้อค่ะเด้อ ของพ่อจ่อยรัฐบาลไทยเขา ดีเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยลืมเก็บสถิติไว้ท่านผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่าแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อจ่อยจับคู่แม่นบ่แพ้ลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมอ่า พ่อจ่อยเหล็กเด่นเข่า ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ หนึ่งหาตัวกลับ อ่าเลขรัฐบาลไทยออกข้างล่างหาหนึ่ง บน ออกศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชม ออกศูนย์ศูนย์ ของพ่อจ่อยแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยงวด ที่ผ่านมาท่านผู้ชมคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะมาแล้วท่านผู้ชม อ่าบ่แม่นเพิ่งกะมาดอกท่านผู้ชมรัฐบาลไทยพ่อจ่อยคำนวณให้หนูน้อยตั้งแต่ หลังรัฐบาลไทยออกได้มื้อหนึ่งเลยท่านผู้ชมพ่อจ่อยส่งมาแต่ว่าหนูน้อยบ่ทันได้ มีเวลาลง ลงคลิปนี้คลิปหน้าหนูน้อยก็จะลงของพ่อสะแก้วเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยท่านผู้ชม แต่ละเซียนเพิ่นก็มีรัฐบาลไทยอยู่เด้อค่ะเด้อพ่อจ่อยพ่อสะแก้วแล้วก็อ่า อาจารย์ต้อยมาแล้วท่านผู้ชม ของปูสังขะหนูน้อยได้ว่างไปแล้วเด้อค่ะเด้อของปูสังขะ เลขเด่นบ่ทันพลาดเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าปูจับคู่บ่เข้า สรุปแล้วหนูน้อยว่าง แนวทางรัฐบาลไทยปูสังขะหนูน้อย ไปค้นหาสถิติแล้วท่านผู้ชม สรุป งวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อค่ะเด้อหนูน้อยเขียนไว้นำก่อนท่านผู้ชม สรุปแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สามท่านผู้ชมเลขเด่นบนรางของปู เข่าบหลุดดิท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่สามท่านผู้ชม อ่างวดล่าสุดกับแม่นเขาเลขวินเนาะค่ะเนาะ เลขวิน เลขวิ่งสองตัวนี้บ่พลาดเด้อค่ะเด้อแต่ว่าจับคู่ปูจับคู่บ้านเขา เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านใดที่บ่ท่านใด ไว้ใจเนาะค่ะเนาะเบิ่งไปก่อนก็ได้แต่ว่าของพ่อจ่อยท่านผู้ชมเลขจับคู่แม่นมากนะคะทั้งจับคู่แล้วก็เด่นเลขเด่นเลขจับคู่ แม่นมากมากเลย งวดที่ผ่านมาท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เลขออกศูนย์ศูนย์ ของพ่อจ่อยกับยังเข่าเนาะค่ะเนาะเลขออกศูนย์ศูนย์ไหมท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็ฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดบ่ท่านเข้ากลุ่มน้ำโมเนาะค่ะเนาะ สนใจเข้ากลุ่มน้ำโม add ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยสิแปะ คิว อาร์ Code ไว้ให้บนหน้าจอท่านผู้ชม สแกน คิว อาร์ Code add ไลน์เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ คลิปนี้มาเบิง แนวทางรัฐบาลไทยของพ่อจ่อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยพ่อจ่อยนะคะ สิบหกก.พ.หกสิบแปด พ่อจ่อย รัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เบิ่งหัวขอนำเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยนะคะ เก้าคู่เก้าหางนะคะงวดนี้ไม่ดับให้นำเด้อท่านผู้ชม งวดนี้พอไม่ดับให้นำ เด่น แปดเก้าศูนย์ เด่นแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวจังถาแคปเลยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เด่นแปดเก้าศูนย์จับคู่เก้าคู่เก้าหางนะคะมี เมศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้าสาม ของพ่อจ่อยแม่นเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยหนูน้อยย้ำ จับคู่ก็แม่นเลขเด่นก็แม่นนะคะ อ่าเก้าสามเก้าสี่เก้าหก ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะหรือว่าเซียนท่านใดที่เขามารับชม ทางช่องแอดมินหนูน้อย อยากจะแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนา สแกน คิว อาร์ Code หาแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน สำหรับท่านใดที่อยากจะแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะ แปดสาม แปดสี่ แปดหก เก้าคู่เก้าหาง งวดนี้ พอมีเลขดับให้นำเด้อท่านผู้ชม ดับรัฐบาลไทย ดับชนเด่นด้วย ดับชนเด่นนำดิท่านผู้ชม ดับชนเด่นด้วยนะคะดับแปด พ่อแม่พี่น้องอ่านนำเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลขดับบ่แม่นดับบนล่างดิ ดับบนนะคะดับบนเท่านั้นดับบนแปด เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ ดับบนแปดนะคะเด่น แปดเก้าศูนย์ แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณแนวทาง รัฐบาลไทยพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ จับคู่มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก แปดสาม แปดสี่ แปดหก คลิปนี้หนูหน่อยสิว่างแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อจ่อยละกะ เหล็กเด่น หนูหน่อย เอ่อสิบหน่วยบนนำเด้อค่ะเด้อเด่นสิบหน่วยบนไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกถามมาเบิงเด้อค่ะเด้อเอาของพ่อจ่อยคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมา สิบเป็น สิบหน่วยบนของหนูน้อยนะคะ หนูน้อยได้ว่างไปในกลุ่มละละท่านผู้ชมสิบหน่วยบน ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา อ่าหลักสิบหน่วยบนหนูหน่อยนี่เด้อท่านผู้ชม หลุดไปล่างสามงวดแล้วเด้อค่ะเด้อ หลุดไปล่างสามงวดแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มาท่านผู้ชม หลุดไปล่างสามงวดแล้ว งวดนี้บ่รู้ว่า สิหลุดไปล่างหรือว่าสิหลุดเลยท่านผู้ชม หรือว่าสิกลับมาข้างบน งวดนี้เลขเด่นสิบหน่วยบนหนูน้อยท่านผู้ชม ได้เด่น สองสี่หกเคยไปหลักร้อยอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าให้หลุดเลยบ่ทันหลุดเลยท่านผู้ชมเลขสามตัว ให้หลุดเลยบ่ทันหลุดเลย ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ สิบหน่วยบน กันล่างไว้นำกะดีเด้อท่านผู้ชม สองสี่หกหนูน้อยมักหมดทั้งสามตัวดิท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ทันเคยกอดข้อกันมาจักเทียดิท่านผู้ชมเฉพาะบนบ่เคยกอดข้อกันมา แต่ว่าถ้าไปล่างเคยกอดข้อกันมาอยู่เด้อค่ะเด้อ เฉพาะบนบ่เคยกอดข้อกันมาท่านผู้ชมเลขเด่นสามตัวนี้ ถ้ามาก็จะเป็นคู่ทางท่านผู้ชมถ้ามาเป็นคู่ทาง ของบนบ่เกี่ยวกับล่าง ถ้าไปล่างกอดข้อกันมาได้ท่านผู้ชม งวดนี้หนูน้อยมักอ่า สี่กับหก สองกับมักอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ปานใดแต่ว่ามักสี่กับหก หลาย สี่หยังท่านผู้ชมสี่เก้าบ่ที่หนูน้อยเสียงเลขไหมท่านผู้ชมสี่เก้าสี่ศูนย์มักส่วนตัว ถ้าหกมาเนี่ยน่าจะเป็นหกสามนะท่านผู้ชมหกสามหกศูนย์ เป็นไปได้ แต่ว่าหนูน้อยสิซื้อบนล่างไว้เลย แต่ว่าเลขสามตัวนี้เป็น เด่นสิบหน่วยบนนะคะ สถิติ ไปล่างสามงวดติดเด้อท่านผู้ชมสถิติไปล่างสามงวดติดนะคะเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้สั่งกาแฟยาสีฟันพ่อแม่พี่น้องกะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะเด้อหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ถ้า อ่า member ไอ ดี ไลน์ บ่พอสแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ เฮงๆปังๆ โชคมานทุกทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ